สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้ พบกันอีกครั้งนะครับกับครูพิมพ์ในวิชา นาฏศิลป์นะครับ เรื่อง การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสิ่งของ อ่าคราวที่แล้วนะครับ เราเลียนแบบคนนะครับเลียนแบบสัตว์คราวนี้มาเรื่องของสิ่งของบ้างนะครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสิ่งของนะครับ อ่ะเราไปดูกันนะครับ
การเลียนแบบการเคลื่อนที่ของสิ่งของ การสังเกตลักษณะการเคลื่อนที่ของสิ่งของ และแสดงท่าทางตามที่สังเกต อย่างเช่น การเลียนแบบเครื่องบินร่อน ให้นักเรียนกางแขนทั้งสองข้างออก ด้านข้าง แขนตึง ย่อตัวลงเล็กน้อย แล้ววิ่งไปมา พร้อมกับเอียงตัวไปด้านซ้ายและด้านขวา เวลาวิ่งนั่นเองค่ะ การเลียนแบบ เฮลิคอปเตอร์กำลังบินขึ้น บนท้องฟ้า นักเรียนนั่งยองๆ เอามือ เท้าสะเอว ส่วนอีกมือกำแล้วชูขึ้นเหนือศีรษะแขนตึง ค่อยๆลุกขึ้นพร้อมกับหมุนมือที่ชูขึ้นเป็นวงกลม ทำได้ไหมเอ่ย ไม่ยากใช่ไหมคะ การเลียนแบบรถยนต์ คนที่อยู่ ข้างหน้าจับมือทั้งสองข้างแล้วส่งแขนไปข้างหน้าระดับหน้าอก งอแขนเล็กน้อย ย่อตัวลง จากนั้นให้ทั้งสองคนวิ่งไปข้างหน้าพร้อมกับโน้มตัวลงเล็กน้อย คนที่อยู่ข้างหลังจับไหล่คนที่อยู่ข้างหน้าย่อตัวลงนั่นเองค่ะ
เอาละครับเรามาทบทวนของสัปดาห์ที่แล้วกันนะครับ เรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสัตว์นะครับ สัตว์เนี่ยก็คือสิ่งที่อยู่ตามธรรมชาติใช่ไหมครับ หรือว่าอยู่ในสวนสัตว์ ก็หมายถึงการนำท่าทางอิริยาบถตามธรรมชาติของสัตว์ มาประดิษฐ์ท่าให้มีท่วงท่าที่ ทำไมครับ สวยงามขึ้น หรือลักษณะเด่นๆของสัตว์ประเภทนั้นนะครับ เช่นกีบเท้าของกวางนะครับ ท่าว่ายน้ำของปลา ท่าบินของนก ท่าวิ่งของม้า การเคลื่อนไหวของสัตว์ชนิดต่างๆครับ การเคลื่อนไหวของสัตว์นะครับ ก็จะมีการบิน การกระโดดนะครับ การวิ่ง การคลาน การเลื้อย และการว่ายน้ำนะครับ หลักๆเลยการกระโดดเนี่ยก็คือของกบใช่ไหมครับ จิงโจ้ กระต่าย การวิ่งก็คือสุนัข แมว ม้า เสือ ชีต้านะครับ การคลานก็คือเต่านะครับ กิ้งก่า จิ้งจก การเลื้อยก็คืองูเนาะ การว่ายน้ำนะครับ ก็จะเป็นกุ้งกับปลานะครับ บางคนยังไม่ทราบนะครับว่ากุ้งเนี่ย เป็นการเคลื่อนไหวโดยการว่ายน้ำเนาะ การบินนะครับก็มีแมลงปอนก ผีเสื้อนะครับ อ่า อันนี้คือท่ากบกระโดดนะครับ การเลียนแบบท่ากบกระโดด ง่ายเลยใช่ไหมครับ แค่นั่งแล้วก็กระโดด ต่อมาท่าสุนัขยืนนะครับ การเลียนแบบท่าสุนัขยืน ปลาว่ายน้ำนะครับ แขนซ้ายไว้ข้างหน้า แขนขวาไว้ข้างหลังครับ คือการเลียนแบบท่าปลาว่ายน้ำ อ่า วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสิ่งของนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสิ่งของนะครับ เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายหรือแสดงท่าทาง เหมือนสิ่งของนั้นเลย ซึ่งสามารถทำได้ตามจินตนาการนะครับ เช่น การทำท่าทางเลียนแบบ อาจจะเป็นเก้าอี้ สะพาน เครื่องบินนะครับ หรือรถไถนา รถไฟเป็นต้นนะครับ ตัวอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสิ่งของนะครับ เห็นไหมครับ ท่าแรกนักเรียนเห็นอะไรครับ อ่า ที่ครูวงกลมให้คือเก้าอี้ใช่ไหมครับ ต่อมานะครับ เราจะเลียนแบบยังไงก็คือ อ่า เป็นการนั่งนะครับ ย่อๆลงมา แต่ไม่ใช่หงายหลังลงไปนะครับ ต้องระวังหงายหลังด้วย ก็คือการเลียนแบบเก้าอี้นั่นเองนะครับ อ่า ก็แช่ค้างไว้ ต่อมานะครับ ท่าอะไรครับ นักเรียนเห็นอะไรครับ สะพาน เก่งมากครับ ก็คือการเลียนแบบสะพานนะครับ ไม่ต้องหงายสะพานโค้งครับ ก็เอาแค่ข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ ก้มหน้าลงไป นะ ก็ไม่ยากใช่ไหมครับ นักเรียนลองมาทำกันดูครับ การเลียนแบบรถไฟวิ่งเข้าอุโมงค์นะครับ ยืนเรียงแถวฝั่งละสามคนนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วชูแขนขึ้นเหนือศีรษะประกอบเข้าหากันเป็นอุโมงค์นะครับ คนที่อยู่ข้างหน้านะครับ ชูแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะนะครับ แขนตึง คนที่อยู่ข้างหลังนะครับ จับไหล่คนที่อยู่ข้างหน้าต่อกันเรื่อยๆ จนถึงคนสุดท้าย นะครับ แล้ววิ่งเข้าอุโมงค์ไปพร้อมๆกัน อ่า ไม่ยากเลยใช่ไหมครับก็เป็นการเคลื่อนไหวนะครับการเลียนแบบรถไฟวิ่งเข้าอุโมงค์ง่ายๆนะครับก็คือตั้งแถวนะครับ ฝั่งละสามคนนะครับแล้วก็ชูแขนขึ้นนะครับเหนือศีรษะประกอบเข้าหากันเป็นอุโมงค์แบบนี้นะครับ แล้วก็คนที่เหลือนะครับก็เป็นรถไฟนะครับ คนที่อยู่ข้างหน้าชูแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะนะครับแขนตึง ต่อกันเรื่อยๆนะครับ คนที่อยู่ข้างหลังนะครับจับไหล่คนที่อยู่ข้างหน้าต่อกันเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับจับไหล่ จนถึงคนสุดท้ายแล้วก็ วิ่งเข้าอุโมงค์ไปพร้อมๆกันนะครับ อ่าอันนี้การบ้านนะครับหน้าที่สี่สิบ การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบท่าทางต่างๆเป็นการฝึกทักษะการคิดจินตนาการ และทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงด้วยเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วนะครับมีคนถามว่าเราเรียนบทนี้ไปเพื่ออะไร ทีนี้ จะสืบต่อไปในเรื่องของการแสดงละครใช่ไหมครับการเล่านิทานประกวดนะครับการเล่านิทานประกวดการเล่านิทานความคิดสร้างสรรค์นะถ้าเรียนสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้เหมือนแล้วก็สื่อให้คนดูเนี่ยเข้าใจนะครับแล้วก็เคลื่อนไหวได้เก่งเนี่ย ก็จะได้รับ อ่าจะได้รับเป็นไปประกวดนะครับตามโรงเรียนหรือว่าอาจจะเริ่มที่จากโรงเรียนก่อนก็ได้นะครับก็จะได้รางวัลจะได้ สิทธิบัตรนะครับเป็นการ เล่านิทานใช่ไหมครับ จุดประกายความคิดนะครับในชีวิตประจำวันของนักเรียนเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อทำกิจกรรมอะไรบ้าง กิจกรรมอะไรครับ อ่าจะเป็นการวิ่งหรือว่าทำงานบ้านก็ได้นะครับ แน่นอนครับว่าวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะมีการเดินการวิ่งนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างคำตอบนะครับ อ่าจะเป็นการเดินวิ่งทำงานบ้านใช่ไหมครับช่วยพ่อแม่ผู้ปกครองแบ่งเบาภาระอันนี้คือในหน้าสี่สิบนะครับ ต่อมานะครับในหน้าที่สี่สิบสอง หน้าที่สี่สิบสองนะครับให้นักเรียนแสดงท่าทางการเคลื่อนไหวเลียนแบบคนและระบายสีลงในวงกลมนะครับวงกลมอันไหนก็คือวงกลมอันนี้นะครับ อ่าจะมีสองอันนะครับ ถ้าแสดงได้เหมือน นะครับและระบายสี ลงในวงกลมนี้นะครับ ถ้าแสดงไม่เหมือนอ่านักเรียนก็ลองทำดูนะครับท่าทางการเคลื่อนไหวนะครับคนชรานักเรียนลองส่องกระจกแล้วทำดูนะครับว่าเหมือนหรือไม่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเหมือนใช่ไหมครับนักเรียนก็ ระบายสีลงไปเลยนะครับแบบนี้นะครับ เป็นสีอะไรก็ได้นะครับที่เรียนมีอยู่ ต่อมาคือว่ายน้ำนะครับตำรวจทำอาหารเตะฟุตบอลนะครับข้อที่สาม ให้นักเรียนแสดงท่าทางเลียนแบบสัตว์ที่ตนเองชอบอ่าแล้วก็ให้เพื่อนในชั้นเรียนดูและร่วมกันทายว่าเป็นสัตว์ชนิดใดนะครับแล้วตอบคำถามอ่า สามจุดหนึ่ง นักเรียนแสดงท่าทางเลียนแบบสัตว์ชนิดใดอันนี้แล้วแต่เรานะครับ ของครูก็จะเป็นปลานะครับ แต่ว่านักเรียนอาจจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ ข้อ สามจุดสอง แสดงได้เหมือนหรือไม่โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมนะครับ อ่าเราก็ยังไม่เปิดมาเจอกันใช่ไหมครับ อันนี้ก็เว้นไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าได้มาเรียนแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ให้ อ่าให้เพื่อนโหวตใช่ไหมครับ ในชั้นเรียนดูร่วมกันทายว่าเป็นสัตว์ชนิดใดนะครับ ข้อที่สี่นะครับ ให้นักเรียน เขียนชื่ออาชีพที่ชอบลงในสี่เหลี่ยมนะครับ ตรงนี้ พร้อม ทั้งบอกเหตุผลที่ชอบอาชีพนั้นนะครับ จากนั้นออกมาแสดงท่าทางเลียนแบบอาชีพนั้นหน้าชั้นเรียน เอาละครับ อันแรกนะครับ อาชีพที่ ฉันชอบของครูก็จะเป็น อาชีพตำรวจนะครับ ของนักเรียนอาจจะเป็นอาชีพอื่นก็ได้นะครับ ไม่ต้องเหมือนครูไม่เป็นไรนะครับ อาจจะเป็นทหาร ครูหมอพยาบาลก็ได้ เหตุผลที่ชอบก็คือ อ่าช่วยเหลือประชาชนนะครับ ข้อที่ห้านะครับ ครูเลือกเพลงที่เกี่ยวกับธรรมชาติหรือสัตว์มาหนึ่งเพลงนะครับ เช่นเพลงเป็ดอาบน้ำ เพลงกอไผ่ เพลงช้าง จากนั้นให้นักเรียนนะครับ จากนั้นนะครับให้นักเรียนแบ่งกลุ่มนะครับ กลุ่มละ ห้าคนร่วมกันคิดท่าทางประกอบเพลง แล้วออกมาแสดงหน้าชั้นเรียนและตอบคำถามนะครับ นักเรียนเขียนไปก่อนกันนะครับ ว่าเป็นเพลง อ่า เพลงที่แสดงท่าทางประกอบก็คือเพลงช้างนั่นเองครับ ส่วนข้างล่างนะครับ นักเรียนรู้สึกอย่างไรที่ได้แสดงท่าทางประกอบเพลง เดี๋ยวเราค่อยมาทำก็ได้นะครับ ตอนที่เปิด เรียนนะครับ ต่อมาหน้า สี่สิบสี่ นะครับ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมาย ถูกลงในดาวนะครับ หน้าคำตอบที่สรุปความรู้เรื่องการเคลื่อนไหวพื้นฐานได้ถูกต้อง ดาวแรกนะครับ การเคลื่อนไหว ร่างกายเลียนแบบท่าทางต่างๆ ช่วยฝึกจินตนาการ และใช้อวัยวะต่างๆ ได้อย่างคล่องแคล่วหรือว่าดาวที่สองครับ การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบท่าทางต่างๆ ช่วยให้รูปร่างสวยงาม นักเรียนลองทำเองดูนะครับ หน้าที่ สี่สิบสี่ เอาละครับ เรามาสรุปเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสิ่งของนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสิ่งของเนี่ยก็เป็นการเคลื่อนไหวร่างกาย ที่แสดง ท่าทางเหมือนสิ่งของนั้นนะครับ เราสามารถที่จะ ทำตามได้จินตนาการเลยนะครับ เช่นการทำท่าทางเลียนแบบเก้าอี้ใช่ไหมครับ การเลียนแบบสะพาน เครื่องบินนะครับ รถไถนา รถไฟ นะครับ เป็นต้นนะครับ ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อ่ะ นักเรียน วันนี้ครูก็ขอจบการเรียนเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ